เมื่อวานนี้ค่ะหลังจากที่มีการประชุมนะคะที่กกต.เขาก็มีมติเอกฉันท์เรื่องของเดินหน้าเลือกสว67กันโดยนายอิทธิพรบุญประคองท่านประการกกต.ก็เผยหลังจากการประชุมนะคะกรณีที่ สำนักงานกกต.เสนอความเห็นภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับวินิจฉัย4มาตราของพรบว่าด้วยการได้มาซึ่งสว2561ที่เกี่ยวข้องกับวิธีการเลือกสวขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา107หรือไม่ ว่ากกต.มีมติเอกฉันท์ไม่เลื่อนการเลือกสวเนื่องจากยังไม่มีเหตุจำเป็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ
ที่จะทำให้การเลือกสวต้องเลื่อนออกไป
อืม
ยังต้องเดินหน้าเลือกกันต่อนะคะ
กำหนดเดิมนะคะ
ค่ะ แล้วทั้งนี้นะคะหากว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าขัดหรือแย้งกกต.ก็ต้องปฏิบัติตามไม่หวั่นค่ะหากว่ามีคนไปยื่นร้องในการเลือกสวเป็นโมฆะเพราะว่าที่กกต.ดำเนินอยู่จนถึงทุกวันนี้เป็นการดำเนินการตามกฎหมายตามที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างชัดเจน
ค่ะ
และก็ยืนยันค่ะว่ากกต.ได้ไม่ได้ปฏิบัติต่างจากที่กฎหมายกำหนดเลย
อืม
ก็มีการศึกษามีการดำเนินการตามข้อกฎหมายต่างๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นทางท่านประธานกกต.นะคะคุณอิทธิพรบุญประคองก็เผยมาว่าเดินหน้าต่อในการที่จะเลือกสวกันค่ะ
ค่ะ